สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับ วันนี้เรากลับมากันอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผม อ่านะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราเปิดกาชาไปสอง ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี สองกับ ไอ ดี หลักนะครับหกอย่างละหกร้อยบี้นะครับผม สิ่งที่เราได้มาก็คือเกลือเกือบสิบกว่ากิโลนะครับไอ้นี่เราก็แบบนึกว่าเฮ้ย รถทรายรถรถขนเกลือมันถล่มหน้าบ้านเราเลยครับนี่ทำไมทำไมมันเกลือขนาดนี้นะคือคนอื่นเขาแบบสามร้อยไม่เดียวก็ออกกันนะ คือ เราก็ต้องทำใจอะนะ ผมมีคนเขาเล่าประสบการณ์ว่า เขาเปิดไปแบบพันกว่าบี้สองพันกว่าเขาก็ไม่ออกนะครับ ผมก็แบบสงสารนะแบบ โอ้ดวงทำด้วยอะไรอะทำไม เปิดทุ่มไปขนาดนั้นยังไม่ออกอะนะ คือคือต้องยอมรับว่าผมมัน เราก็ไม่ใช่แบบคนที่มีทุนใช่ปะอ่ะ ก็นะครับ อย่างที่ผมสัญญาเอาไว้นะครับผมว่า ห้าเดือนนี้ผมเปิดไม่ได้ตัวใหม่เลย ผม จะเอากบดำยัดตัวฟรีอีกรอบนึง เพราะผมไม่แคร์แล้วนะครับ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับผม และผมเชื่อว่าพวกคุณอยากจะเห็นบันแม็กใช่ไหมพวก แต่คนในช่องคนที่ติดตามช่องผมอยู่ทุกคนเนี่ยก็อยากจะเห็นใช่ไหมครับ ได้ เพราะผมจะทำ ผมจะทำสดๆเลย แล้วผมมีวัตถุดิบพร้อมสาม hyper ด้วยนะครับผม เราจะได้มารีวิวไปพร้อมกันนะครับผม เพราะตอนนี้ผมใส่เกียร์ไว้พร้อมแล้วนะครับ อ่ะแล้วรอแต่ที่ผมจะกบไปนะ ผมทำผมบอกเลยนะ ผมทำใจล่วงหน้าแล้วนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็จบ ครับ จบเหมือนตอนปั้นพี่โรสนะ มันเป็นความชอบอะเราอยากเราอยากแสดงให้เห็นว่าตัวฟรีมันมันจะมีประโยชน์แค่ไหนนะ ไม่ไม่แคร์แล้วผมไม่เพราะผมไม่คิดว่าเปิดตัวฟ้าผมไม่คิดไม่คิดว่ามันจะออกอะนะ จะยัดไป สี่สิบหกสี่ สี่สิบจุดสาม สามสองร้อยสิบสอง เดี๋ยวเอาตัวยัดดีเนี่ย เอายัดดิ หกหกหกสองไม่ไม่ได้ไม่ได้ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับว่าหลังจากที่ผมย้ายกบไปแล้ว ผมต้องหาตัว ผมต้องหาตัวมาอันนี้นะแต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมจะได้ ล้างคลังด้วยนะผม ตัวมันรกอะนะ อืมร้อยสี่ เดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งนะ ขอขอให้มันสองร้อยสี่สิบก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้บัน สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับผม จากสิบสองวินะครับ ลดเหลือ cooldown หกวินะครับ ก็คือจะเป็นเพราะว่าตัวฟรีมัน cooldown ไม่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าชาวบ้านมัน มันจะนั่นใช่ปะ มันจะห้าวิใช่ปะแต่นี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้สิบสองวิมัน cooldown เหลือหก ถ้าสลับจะเพิ่มไปเป็นสิบเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ ผมสับให้ให้ดูแล้วกันนะ จะได้โชว์เคปเลยไงว่าถ้ามัน ถ้าบันตัวตัวนี้มันมีเอ่อ เนี่ย skill ดูดซับการโจมตีแล้วว่าจะเป็นยังไงนะผม ผมเห็น มีคนเคยกล่าวไว้ว่าบันสามารถตีจระเข้ max ตายได้นะครับผม ผมอยากจะอยากจะอยากจะดูมากเลยว่ามันมันมันเป็นไปได้เหรอนะ มันเป็นไปได้เหรอครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับ ค่าเลือด คุณผู้ชมครับ นี่คือค่าเลือดของบันแม็กนะครับ ถึงคุณจะเพิ่มไป มันก็ไม่ คือคุณต้องบอกนะ นี่มัน นี่มันน้อยกว่า น้อยกว่าไอพี่โล้นอีกนะครับผม คือ ขนาดผมใส่เนี่ยฮะ ผมใส่เลือดไปสองช่องใช่ไหมช่องหนึ่งสี่ร้อย ช่องหนึ่งเกือบสี่ร้อย เลือดได้แค่เนี้ยนะครับสิบสามล้าน นี่คือ max นะครับผม ผมบอกไว้ก่อนนะ นี่คือ max นะ ใส่เลือดสองช่อง นะครับ เลือดแค่นี้นะครับผม ฮะ ส่วนตีก็ช่องหนึ่งนะครับสี่ร้อยไม่ได้มากอะไรนะครับขนาด max ก็ไม่แบบ อะไรมากขนาดนั้น อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทวน skill กันอีกรอบนะครับผม ก็ skill หนึ่งจะเป็น damage สองพันเปอร์เซ็นต์ ลดพลังป้องกันกาย แล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูนะครับ แล้วก็ skill สองนะครับ มหากรรมนักล่าก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้ buff ให้ตัวเองนะครับ บอกย้ำเสมอนะว่า buff ให้ตัวเองไม่ใช่ buff คนรอบข้างแล้วผม เขาเห็นแก่ตัวนะครับ อ่ะ แล้วก็ อีก skill หนึ่งของ skill hyper ที่เป็นนี่ครับ ดูดซับการโจมตีของไหวพริบนะครับผม ผมไม่รู้ว่า <laughs> มันมันจะได้เปรียบแบบสมมุติถ้าเราเจอคิงเงี้ย มันจะได้เปรียบเปล่า ถ้าเกิดเจอคิงเจอลีน่าเงี้ย นะครับผม จะได้รับพลังป้องกันกายมากขึ้น พลังเวทป้องกันมากขึ้น ต้าน skill มากขึ้นนะครับผม ไหวพริบทุกอย่างนะครับ เจ็ดแสน เจ็ดแสนผมมีลด cooldown อยู่ก็เหลือประมาณ แปดจุดห้า สองจุดหก เอ่อ ห้าจุดเก้า หก วินะครับผม ค่า skill จำยี่สิบห้า คือผมผมต้องใช้เกียร์ที่มันไปพลางๆก่อนนะ อันนี้ผมก็ใช้แทนแทนกระเป๋า เพราะว่า มันค่าเหลือไงนะครับผม เพราะว่าไอ้สองค่าเนี้ยสองค่าหนึ่งค่าสามมันก็เหมือนกับกระเป๋าใช่ป่ะ อ่าส่วนค่ากลางก็ช่างของมัน ก็ยังดีกว่ากระเป๋าแหละครับผม โอเค แม่เจ้า เดี๋ยวขอเอา เอาบันไปหน่อยนี่หน่อยสิ เอ่อผมจะเอาบันใส่ให้ใครดี ที่โชว์เคสนะ เอากิโลออกกัน คือกิโลเป็นเป็นตัวตัวผลัดเปลี่ยนครับ ในในความคิดผมนะตอนนี้นะ เอาคือถึงไม่มีกิโลทีมก็ชนะได้ครับผม นะ โอ้แม่เจ้า โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวเลย โอ้ย ชมครับ ผม โคตรโคตรภูมิใจ โคตรภูมิใจตัวเอง โอ้ย โอ้โหมองดูทีคือคือผมบอกเลยนะ ถ้าพี่แกไม่ใช่ตัวฟรีนะมันจะเท่มากอ่ะ ผมคือคือตัวแบบ เนี่ยหัวขาวๆเท่ๆอย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ย เขาเอนิเมะเขาเท่มากนะ มันเป็นตัวฟรีได้ยังไงครับ อ่ะรับบีฟรีก่อนสิบอัน ฟรี ถ้าอาทิตย์นี้ผมทำถึงเพชรหนึ่งในหัวจะเปิดเกียร์ ลองกดโง่ๆไปเปิดออก ตัวช่างมันละนะครับ เพราะตัวผมจะเล่นแต่ห้าเล่นแต่ตัวเนี่ยอย่างคาริก็เล่นมาจากตัวนะครับผม เอาละ มา มาลองกันเลยนะผม มี จริงๆผมรู้สึกว่านะทีมของผมตอนเนี้ยทีมอดีหลักอ่ะมันมันเสียเปรียบเพราะว่าเราไม่มีตัวกันบินนะ ไอดีสองไอดีสี่มีตัวกันบินหมดละที่ ไอดีหลักแท้ๆอ่ะไม่มีตัวกันบินอ่ะครับผม เอาละ โอ้เหลือห้าร้อยนะเพราะว่ามันเอ่อเดือนนี้มีบัฟนะผม ผมมองบันไม่เห็นนะบันโดนบังเลยนะ เศร้าใจนะครับ ถ้า showcase อย่างนี้ผมว่ามันมันมองไม่เห็นหรอกผมไม่ไม่เคย ผมไม่เคยมอง skill บันจริงๆจังๆไง นะ เพราะผมเพิ่งเอา เมื่อกี้เอ่อเมื่อคืนผมเพิ่งเอาเอาบันไปไปวิ่งมานะครับ ก็เลยไม่ ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอขอลองหน่อยดิเดี๋ยวผมขอไป ไปให้เขาวิ่งเดี่ยวๆนะผมจะอยากดู skill หน่อย เพราะว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอาไปด่านสามร้อย เอาสามร้อยง่ายสุดละ สามร้อยง่ายสุด โอเคเดี๋ยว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  เอาละ มา เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมจะดู skill เขาที่ดีจังนะครับ อ่า มี skill สองนะ ยังไม่ใช่ skill หนึ่งนะผม หนึ่งยัง อุ้ม skill หนึ่งนะโอ้โห โอ้ อ่ะขอตัวแล้วกัน อีจีมาทำไมเนี่ย ไม่มีตัวบินซะหน่อย ไป จริงๆมองดูก็เท่นะ คือถ้าไม่นับคือถ้าไม่นับว่านี่เป็นตัวฟรีนี่ผมมองว่าเท่นะ เท่ด้วยเป็นคือใส่เสื้อแดงแล้วแล้วเป็นเป็นกรอบชมพูก็เท่เลย เท่คือจะถามว่าเท่กว่าพี่โรสไหมก็ก็อาจจะใช่ฮะ อาจอาจจะใช่ก็ได้ แต่คือถ้าถามว่าตัวไหนอึดกว่าก็ต้องพี่โรสนะพี่โรสเลือดประมาณสามสิบล้านอะ สามสิบล้านนี่นี่ขนาดแม็กนะนี่แค่สิบสิบสามล้านนะผม อ่ะเดี๋ยวกลับไป พี พี ครับ เราจะ showcase แบบ เฮ้ยคนนี้ก็คนนี้ก็เล่นบันอ่ะสุดยอดเลยนะโอ้ คนจริงคนจริง อ่ะลองดูก็ไหนก็มีคิง แต่ไม่รู้ทีมเราจะชนะเปล่านะไปเปล่า เราต้องเชื่อมั่นในทีมอะ ถ้าเราไม่ศรัทธาทีมเราก็ จริงเรามีตัวบินเราก็ได้เปรียบอยู่ด้วย ปะ มันก็ไม่เสมอไปนะ ใจเย็นพวกใจเย็น ผมรู้สึกว่าบันไม่ค่อยออก skill คิดไปเองก็ได้ ถ้าไม่ออก skill นี่ ไหนต้องเปลี่ยน กะให้ติกีช่วยไงติกีเพิ่มอัตราใช้ skill อีกห้าสิบเปอร์ โอเคหน้าแตกอะไม่ได้แตกเพราะเนี่ยแตกเพราะตัวบินเนี่ย เรายื้อยื้อจนจนให้ตัวบินเจาะป้อมได้ครับผม อ่ะขออีกสองตา เพราะปกติเวลาผมเล่นโชว์เคผมเล่นแค่แค่ห้าตาพอไง ไม่เยอะ ก็นะอย่างที่ผมบอกนะว่า เอ่อมีคน มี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 คนเขาอยากดูจริงนะมีคนเขาอยากเห็นเห็นบันแม็กนะผมก็เลยอ่ะ อันไหนก็ไหนไหนก็ไหนไหนละอ่ะแล้วก็แล้วก็ปั้นให้เขาดูนะครับ การแบบนี้เลย entertain คนดูนะผม ให้ให้มันรู้ไปว่าว่าแบบเฮ้ยถ้าถ้าเราปั้นตัวนี้มาใช้ในทีมมันจะ work ไหมอย่างนี้นะครับผม ก็คิดดูนะครับแม็กเลือดสิบสาม เลือดสิบสามล้าน ถ้าสามช่องนี่เอ่อสามช่องนี่ สิบสามก็ประมาณสิบเจ็ดล้านอ่ะ ซึ่งอย่างต่ำนะถ้าจะให้อยากจะให้ไอ้บันดีๆนะอย่างต่ำต้องเลือดสามช่อง ถ้าให้ผมคิดนะ จะต้องสามช่องไม่งั้น กินยากนะครับ แปดสิบ ตัวไม่ได้ เปล่าแล้วก็มีแม็กอยู่ เออปันทนน้ำแข็งไม่นานด้วยนะแป๊บเดียวก็เดนละ และอย่างผมพยายามสังเกตตลอดนะว่า ว่าบันจะใช้ skill ถี่แค่ไหนนะถ้ามีติกิช่วยผมก็พยายามมองอยู่ก็ ก็เขาก็ถี่อยู่นะ ก็ถี่แต่ว่าเรามองมองไม่เห็นนะผมโดนตุโดนตัวอื่นบัง ก็ถือว่าดีอะถ้าถ้า ถ้าเล่นอย่างนี้ผมจะได้เอามาใช้เป็นพลางก่อนนะ เพราะเราไม่มี damage ธาตุไม้ไง คืออย่างน้อย คุณอ่ะ ผมถามเลยนะผมผมผมถามจริงนะคุณคิดว่าบันกับเซนจูโร่เซนจิโร่น่ะไอไอนั่นน่ะของซากุระวออันไหนดีกว่า มันไม่ต่างกันเลยนะขนาด ของเซนจูโร่นั่นเคยใส่เลือดให้ไม่ได้เพิ่มเลยอะ คือแบบน้อยมากผมจนผมคิดว่าถ้าทำ max ก็ไม่ต่างกัน นะครับ อ่ะ โอเคครับก็นะครับนี่ก็คือบัน max สองสี่ศูนย์ hyper นะครับผม ก็ถามว่าใช้ดีไหมก็ พอทำ max ดู อาจจะเปาะไปนิดนึงเนื่องจากเนื่องจากว่าค่า ค่าเลือดมันน้อยนะครับผมอาจจะอาจจะเปาะนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำ max มันจะมีความได้เปรียบอะยิ่งยิ่งยิ่งแบบคุณมีเกียร์ดีเงี้ย ลด cooldown มันก็จะออกมาบ่อยขึ้น ออกมาบ่อยถ้าผมใส่ต้าน ถ้าผมเปลี่ยนเป็นต้าน skill น่าจะดีกว่านี้นะ จริงๆแต่ต้องไปเปลี่ยนเป็นต้าน skill น่าจะโอเคกว่า และอย่างคือ ตัวฟรีเดือนนี้ดีครับตัวฟรีเดือนนี้เอ่อแร่น้อยนะครับผมทำให้เราแบบแทบไม่ต้องใส่เกียร์รถแร่นะ นี่เลยนะครับ โอเคครับก็ รักษาสัญญานะครับ ถ้าผมไม่ได้ตัวตัวใหม่ผมปั้นตัวฟรีไปแล้วเรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือ บัน สองสี่ศูนย์นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะครับก็ ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อผมรู้สึก <laughs> ตื้นตันใจมากนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับ บ๊ายบาย